พี่น้อง มาแล้วจุดไคลแม็กซ์ของเฮาในการหาเห็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ตะไคร้ ตะไคร้ใหญ่หนึ่งดอก สองดอก ดอกที่สาม จะ จะติงจะ จะติงจะ ติงจะ ติงจะ สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับ กับช่องหากินกะหมาน เฮ็ดอาหารกะแซ่บ มื้อนี้ครับผมพี่น้อง ฝนตก เพิ่นว่าเห็ดออกมานะว่า เลยสิพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดครับผม มันสิมีบ่บุ กะมาตามสัญชาตญาณครับผม มาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นป่าชุมชนแหละครับผม เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเก็บเห็ดนำกันเด้อ สิหมานบ่หมาน ตามไปเบิ่งเลยครับผม ครับผม ตอนนี้เฮากะมาถึงป่าชุมชนนะครับเนาะ ป่าชุมชนของบ้านเฮานี่แหละ มาเลาะเบิ่งพี่น้อง มันสิมีเห็ดมีหาวบ่ แต่เก่าก็พอได้แกงได้ป่นอยู่เด้ครับ พอได้แกงได้ป่นอยู่ มื้อนี้มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันทรงสีเอาๆ ฝนตกสีหึมๆ ซั่นดอกครับ ก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องมาย่างเข้ามาเลาะเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งมาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ อีกเทื่อหนึ่ง ให้พ้อเห็ดก่อน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บรรยากาศดีขนาดเลยครับ เข้าป่าครับผม มื้อนี้บ่ได้ลงน้ำ จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ย่างไปเรื่อยๆ แหละครับ หามันพ้อเนาะพี่น้องเนาะ กะเป็นป่าชุมชนครับ อุดมสมบูรณ์อยู่ครับผม เพิ่นกะอนุรักษ์ไว้ดีอยู่ดอกครับ ต้นไม้ต้นไรกะถือว่าโอเคอยู่ครับผม เดี๋ยวเราจั่งมาติดตามกันไปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งมาติดตามกันต่อไปครับผม ครับ โอ้ ขึ้นมาได้สักพักแล้วพี่น้อง บ่ทันได้พ้อเห็ดจักดอกนะครับ แต่ว่าก็คันว่าบ่พ้อก็พ้ออยู่ดอกครับ เห็ดไตเบี้ย <laughs> เห็ดนี่มีหลายชนิดเด้อพี่น้องเด้อ การเก็บการกินก็ระมัดระวังกันแน่ครับผม คันบ่ฮู้จักก็อย่าไปกินมันเนาะครับเนาะ เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆ ครับผม เห็ดหยังก่อครับผม
เห็ดตายเบี้ยน่ะ
<laughs> เห็ดตายเบี้ยเก็บไปแกงให้ย่าแต่ โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ย ย่าก็สิปล่อย
หมานบ่มื้อนี้ เป็นได
เพิ่งขึ้นมาน่ะ ยังบ่ทันได้
พ้อแต่เห็ดตายเบี้ยติ เห็ดตายเบี้ยเก็บไปให้ย่าไปแล้ว
แต่ว่าก็ยังดีจ้ะ เห็น แสดงว่าอุดมสมบูรณ์
ยังมีเห็ดอยู่เนาะ กับคันมันมีเห็ดตายเบี้ยมันก็ต้องมีเห็ดกินได้นำล่ะผมว่าครับ แม่น เอาไปต่อพี่น้อง ไปต่อ พี่น้อง อุ้ย เบิ่งดูพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย เห็ดปวกครับผม อู้ คือมีดอกเดียวบุ ฮะ คือเห็นดอกเดียว
มาแต่เริ่มออกจ้ะ
เด้ โอ้ แต่เก่านี่มันหลายเด้ โอ้ วิธีการเอานี่ต้องก้นเลิกๆ จักหน่อยติครับ
แม่นน่ะ เพราะว่าขามัน
ฮากมันหลาย
แม่นๆ
อู้ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว โอ้ มันก็เริ่มจากดอกสองดอกสามดอกไปเรื่อยๆ
พี่น้อง แล้วเนาะ เบิ่งฮากมันเด้อ
หือ
นี่ ฮากมัน โอ้ บ่แม่นว่ามันอยู่ตื้นๆ เด้
เจ้ โอ้โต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 
นั่นน่ะ อยู่เลิก อยู่ไส อยู่เลิก
หมานอยู่ตัวนี่
พุ่น
อุ้ย มาแล้วพี่น้อง โอ้ งามแท้ งามแน่ เอา ไป ไป พี่น้องไป ย่างนำกันต่อบัดนี้ครับ ไปเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ มาแล้ว มาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว มาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เห็นบ่ครับนี่ ใกล้ๆ กันเลยครับ กับหม่องนึงกันครับผม ปวกพี่น้อง ปวก ปวก โอ้ แต่ว่าแก่เนาะ
ค่ะ
โอ้
อันนี้โดนแล้ว บ่ทันมีคนมาพ้อนี่
โดนแล้วติ
แม่นๆ คนบ่ค่อยมาหา
โอ้
บ่ค่อยมีไผขึ้นฮ่อมนี่ จนเน่าแล้วแหม
แต่ว่ากะบ่ทันเน่าดอก แก่ซื่อ
เออ นี่ดอกน้อยเน่าถิ่มแล้ว
เออ เอาพี่น้องเอา หมานแล้วพี่น้อง บาดนี่เอา
เบิ่ง
เด้ๆ ปุ้ย อุดปูดอยู่เพีย
พุ่นน่ะ
พี่น้องเพีย
หลายให้ หลายให้
อุ้ย
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งดูล่ะ
อุ้ย มันเน่าว่ะ
เออ
ปล่อย ปล่อยมันเป็นเชื้อเนาะ
ขามันได้อยู่
บ่ ขากะอ่อน
นี่ เห็นบ่
นี่เน่าเนาะ โอ้ ขันมาหมู่บ้านนี่พอดีพอดี บ้าน
ถืกฝนก็เลยเน่า
เอาพี่น้องเนาะ แสดงว่าป่ามันอยู่เลาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ ไป ดอกนี้เน่าปล่อยมันเป็นเชื้อต่อซะเนาะ 5 ปีหน้าปีรุ่นเฮามาเก็บใหม่ เอาพี่น้องเฮา อุ้ย เบิ่งดูพุ่นล่ะ สั้นทีรีเด้ครับเนี่ย เอาพี่น้องเอา ไปต่อกันไปครับผม หาหมานอีกครับ อุ้ย พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเห็นยังบ่ครับนั่นน่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ สิพาไปเอาเด้อพี่น้องเด้อ แดงใจไว้อยู่หั่นน่ะ น้ำหมากครับผม น้ำหมาก น้ำหมาก โอ้ มันอยู่ใกล้ๆ กันเลยพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันกับเห็ดปวกมื้อนึงครับ เอาเด้อพี่น้องเด้อ หาช่องลงไปก่อน โอ้ย สิละครับ มาหาอยู่ก็ได้กิน เอา จักหน่อยก็ได้แกงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บ อุ้ย สองดอกพี่น้อง เพีย นี่ แดงใจไว้ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู เบิ่งดู เห็ดแดงครับ พี่ดอกหนึ่ง ใหญ่ๆ เลย แดงใจไว้เลยครับผม เพีย เอามัน มัน มัน พี่น้องมัน อุ้ย เอา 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 โอ้ ใกล้ๆ โอ้ งาม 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 โอ้ย ไอ้ เพีย เพีย พี่น้อง เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใกล้ๆ กันเลยครับ พี่น้อง ไอ้ชึบ ชึบ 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 อู้ เชื้อราหลายอยู่ เดี๋ยวมันก็เป็นเห็ด เอาจำซองนี่ไปเด้อนี่ นี่ครับผมพี่น้อง ไป ต่อไปครับผม พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ นี่เห็ดแดงเลยครับ เห็ดน้ำหมากครับ สองดอกครับ แปลกบ่พี่น้อง นี่ครับ ข้างๆ กันครับ เห็ดกอ เห็ดอันถ่านครับ สองดอกครับผม สุดยอดครับพี่น้อง อุ้ย เมื่อยกับเมื่อย ม่วนกับม่วน หมานกับหมานครับ หาย ทั้งเห็ดแดง เห็ดกอ เห็ดจำปาปี แต่ว่าเฮาก็สิหาไปเรื่อยๆ แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันเด้อ วาบ เอ้ย โอ้ โต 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 อันนี้เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากครับผม นี่ครับ บ้านนี้ใกล้ๆ กันครับผมพี่น้อง ที่ว่าแหละครับ เห็ดกอครับ เห็ดถ่านก็ว่าเอิ้น เห็ดหน้าดำก็เอิ้นครับผม <laughs> อีกรุกรุ มันๆ เด้อปู่เอ้ย บ่ได้แกง ได้ป่น นี่ครับผม ดอกที่สองครับ ยังไปล้างเอาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ พ้อเป็นป่าเลยครับบัดนี้ เห็ดหยังพี่น้องว่า เห็ดเพ็กครับผม นี่ครับ เห็ดเพ็กครับพี่น้อง โอ้ย เอาหม่องเดียวเต็มตาเลยเห็นไหมบุ เอานั่นหน่อย เอาเก็บเอาเด้อ อย่า พี่น้องพากันเก็บ เห็นบ่อยู่ช่อง นี่ครับ เป็นป่าเลยครับ เป็นจุ่มมันมาต่อไป เพีย ก็เกิดไปแน่สู่หม่องครับผม อันเขาเอิ้นเห็ดเพ็กเนาะครับเนาะ เห็ดเพ็ก นี่ เดี๋ยวให้เขาผีทางผีไร นี่ครับ นี่ก็แม่น เออ เป็น เอ๊ะ นี่ครับผม เห็ดเพ็กครับ ปูนเด้ อย่า หาจันทานนี่เลย เห็ดหมู่นี่นี่ที่เกิดเป็นอุ้ม เป็นกลุ่มนะครับเด้อ นี่ อ่ะ นี่ครับผม ครับ ชัดๆ ครับ อืด พุดนะ อ่ะ เดี๋ยวนั่งตัดเล่น ไปพี่น้องไป เอาไปเรื่อยๆ ครับผม กะพอได้เล็มไปแล้วครับ โอ้ย มาเห็นแล้วครับพี่น้อง มาสวยกันเบิ่งนะครับ บาดนี้ เป็นหยังบาดนี้ บู๊ย เบิ่งดูพี่น้อง แม่นบ่ล่ะนี่ บ่ครับนี่ เอ้ย เขาส่งแก่เถอะวะ
เนาะ ถือฝน
เอา แก่เก่าคือเก่าเหรอพี่น้อง พูดล่ะ เป็นป่าอยู่ครับ เห็ดเพ็กเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย
อันนี้บ่ฮู้ว่าแต่ละพื้นที่สินิยมกินกันบ่
เออ อ่ะ
บ้านเฮาก็
เอา
เนาะ
โอ้ย เอาพี่น้อง เอา เก็บเด้อพี่น้องเด้อ เพีย บุ้ย ดอกงามครับ เพีย โอ้โห ไป เฮ้ย จุ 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 สะออนหลายเบิ่งพี่น้องเบิ่ง แม่นเบิดเด้ครับนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆ ถ่ายไปเนาะครับ ครับ มานี่ อย่า โอ้ย ครับ ครับ โอ้ย งามแท้เนาะอีพ่อเอ้ย
เขามาเอาทางนี้เขาสิแบกน้ำไว้ให้
เดี๋ยว เอานี่เบิดก่อน ครับพี่น้อง ลองดูล่ะครับ สะออนบ่พี่น้องเอ้ย อย่า แต่แนวเดียวครับ
ถอดสัมภาระกันเลย
อุ้ย เดี๋ยว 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 เอา พี่น้อง ตาหนึ่งคักคัก ตาหนึ่งคักคัก นี่พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว สวยงาม สวยงาม โอ้ ถือว่าทันเบิดอยู่ เอา เก็บไปเรื่อยๆ พี่น้อง เก็บเอาเลย
อ๋อ มันเก็บบ่ได้
เพีย อื้อ ป๊าด พี่น้อง จุ่มเดียวกลับบ้านเลยครับ พอเลย พอเลย แต่ว่ามันแก่บ่ฮื้อนี่เนาะ
มันต้องแก่อยู่
ฮะ
ถ้ามันบ่แก่มันก็จะเป็นดอกขาวๆ อะ
เนาะ
มันต้องแก่อยู่
แก่อยู่ติ เออ เก็บไว้ก่อนแล้วว่าติ นี่ติป่าเฮาเห็น
แถวๆ นี้เด้
เอาพี่น้อง เอาเก็บก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ พี่น้อง มาแล้วจุดไคลแม็กซ์ของเฮาในการหาเห็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ตะไคร้ ตะไคร้ใหญ่หนึ่งดอก สองดอก ดอกที่สาม กรึ๊ด จะ จะ ติงจะ จะ ติงจะ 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 เห็นเด้อพี่น้อง หากินกะหมาน เฮ็ดอาหารกะแซ่บ มื้อนี้หากินสมคำล่ำลือครับผม เห็นได้พี่น้อง พี่น้อง มีอีกบ่ มีอีกบ่ จนได้ฟ้อนใส่ครับผม อุ้ย ใส่ล่ะ มีดมาเซาะเอางามๆ ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งจักบาทแหน่เปียงล่ะ อุ้ย อุปุอีปิ มีดมาเคียงงามๆ พี่น้องเบิ่งจักบาทแหน่นะ เสียมก็ได้ พี่น้อง จั๊วะลงไป <laughs> โอ้ย นี่แหละครับผม นี่แหละครับ ที่เด็ดครับผม ตะไคร้นะครับ เอาอีก เอาอีก นี่ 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 เอาดู เอาดู เอาดูนี่ เด็ดดู เด็ดดู แนวแซ่บครับ นี่แหละครับ ของแท้ครับ ไคลแม็กซ์เฮาเลยครับมื้อนี้ อู้หู โอ้ย โซดู โซดู
ดอกใหญ่พี่น้อง
ได้เบิ่ง
นี่ นี่ นี่
ปาดเถอะ
ไอ้
เบิ่ง เบิ่ง ปาดเถอะ เอาอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง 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 ฟาดมาแต่ไกลๆ พุ้นพี่น้อง ไหนล่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่ไส นี่เด้ นี่เด้ อู้ย ตุ๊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  เอาดีๆ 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 อู้ กุ๊ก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  เอาอีกหน่อย หน่อย เอา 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 เฮ้ย นี่ล่ะป่ามัน โอ้ ป่าเห็ด บ่แม่นป่ามันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เฮ้ย มึงดู เอ๊ะ
ดอกว่าไงพี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือพุ่นเด้นี่
เอา จวด ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ เยี่ยไรพี่น้อง กะพอได้แกงอยู่ครับ นี่ครับ สิเป็นเห็ดรวมครับ เป็นเห็ดเพ็กแหน่ เห็ดที่เด็ดเฮาครับ ตะไคร้ครับผม ปุ้ย จนได้ฟ้อนใส่สามดอกปนอิ่มครับ เนาะครับเนาะ นี่ ป่นอิ่มครับผม กะคลิปนี้กะหมานพอสมควรอยู่ครับ สำหรับการเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ กะพอได้อยู่ได้กินอยู่ป่าชุมชนของเฮา กะขอขอบคุณที่ทุกท่านติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะครับ เทื่อหน้าสิพาไปเก็บเห็ด ไปใส่เบ็ด หรือว่าไปตึกแห จั่งมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้หมานๆ ครับผม สวัสดีครับ